แต่งแล้วนักแสดงหนุ่มหล่ออาเล็กธีรเดชเผยให้สัมภาษณ์ว่าแค่รอฝ่ายหญิงพร้อม ความรักครั้งนี้ทุกอย่างลงตัวดี เป็นธรรมชาติไม่ได้เฟกอะไรกับเรื่องความรักในครั้งนี้ ก็ได้เผยอีกว่าเคยบอกฝ่ายหญิงนะว่าอยากแต่งงานแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าฝ่ายหญิงเขาก็ตอบตามสไตล์ของเขาเหมือนทีเล่นทีจริง ก็บอกว่ารอให้น้องพร้อมกว่านี้ก่อนให้น้องได้ทำงานที่น้องรักไปอีกก่อน ถึงเรื่องความรักหวานตลอด เจ้าตัวก็ตอบว่าเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ได้รู้จักกันแล้ว ฟังบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของหนุ่มหล่ออาเล็กธีรเดชกันค่ะ เรียกได้ว่างานนี้มีลุ้นแต่งเร็วอีกคู่แน่นอนค่ะ อาเล็กธีรเดช โบเมลดา
คือด้วยอายุเรามันก็ควรแล้วแหละ แต่ว่าด้วยอายุน้องยังไงก็รอน้องด้วยรออีกหลาย ๆ อย่างด้วยครับผมเนี่ยมันเพิ่งปีเดียวเอง ก็ต้องดูกันอีกยาวๆครับผม
มีคุยกับน้องไหมว่า พี่อยากแต่งงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เคยบอก
จริงเหรอ
เคยบอก
น้องสตันเลยไหม
เขาว่าไง
<laughs> น้องก็ชอบตอบสไตล์ตลกตลกของเขาอะแบบ
ว่า
ตอบว่า
หนูก็พร้อมเหมือนกันหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคือ
เออ
<laughs> เหรอ
ฉันไปคุกเข่าเลยล่ะ
ยังก็ให้น้องเขาได้ทำงานให้น้องเขาได้ใช้ชีวิตก่อน
มาปีกว่าแต่ดูหวานเหมือน10 ปีเนาะ
ต้องพูดว่าคบมาปีกว่าแต่ดูหวานเหมือนเดือนแรกเลยเนาะอะไรงี้สิ
เออ
10 ปีเขาไม่ค่อยหวานกันแล้วไหม
เอาบางคนก็ยังหวานอยู่ไง
ไม่แต่เราก็ยังหวานตลอดเวลาไงหวานมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็มันก็ยังไงก็อย่างนั้นนะฮะด้วยความที่เราก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้นกันทั้งคู่ไม่ได้แบบไม่ต้องพยายามอะไรอ่ะมันเราเป็นตัวเราทั้งคู่มันก็เลยแบบมันก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆ